กลุ่มสาระศิลปะ ลำอิฐมอญ ลำกลองยาว ลำต่อกลองสองชั้นครึ่ง แม่ไม้มวยไทย การละเล่นพื้นบ้าน
พึงพอใจมากที่สุดเยี่ยมมาก
ในฝันของเราก็ จะ ไปได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ และปทุมนันก็จะมีความเจริญก้าวหน้า
กลุ่มสาระศิลปะครับ อันนี้เป็นวงลูกทุ่งครับ
นันทมุนีเหลืองแดงแสงสาดส่อง งามเรืองรองคงปลิวปลิวสง่า อาคารเรียนร่มเกล้าเรานานมา เป็นสถาบันหนึ่งซาบซึ้งใจ อาวรณ์หวังดังรวมรังสร้างวิหก ถึงจากอกโหทินบินไปไหน เสพสุขล้นรวยร่ำสำราญใจ ยังไม่ไหวห่วงรังฝังอาวรณ์ สีเหลืองเปรียบพุทธคุณอุ่นดวงจิต เป็นมิ่งมิตรขั้นรามันเสกสรรสอน
พี่รู้สึกพอใจพอสมควรกับการเตรียมงานที่เห็นแล้ว และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของลูกปทุมนันต้องทำได้อย่างแน่นอน
นันทมุนีเหลืองแดงแสงสาดส่อง งามเรืองรองคงปลิวปลิวสง่า